นี่คือเหตุผล ไอ้พวกเรานี่เป็นชาวพุทธใช่ไหมล่ะ รู้บุญรู้บาปนี่ก็อยากจะทำบุญนี่ ก็เป็นอุปนิสัยของชาวพุทธเรานี่ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่อบอุ่นมากที่สุดนะลูกนะไม่เหมือนประเทศอื่นนะ เป็นพุทธศาสนาที่อยู่ในใจโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะผืนแผ่นดินนี้ เป็นผืนดิน ที่ศักดิ์สิทธิ์ของพุทธศาสนา โดยที่ราชาพระมหากษัตริย์ พระองค์พระเจ้าตากสินมหาราช ได้เอาเลือดทาแผ่นดิน เพื่อต้องการแผ่นดินสยามประเทศสยามหรือเมืองไทยนี้ เป็นพุทธบูชาแด่สมณโคดมพุทธเจ้า อย่างนั้นผืนแผ่นดินไทยทุกจุด พูดได้เลยว่าเป็นพุทธศาสนาโดยปริยาย พวกเธอจะรู้เรื่องศาสนาหรือไม่รู้เรื่องศาสนาผู้มีบุญ จะมีความรู้สึก ของเขาเองโดยอัตโนมัติ อย่างนั้นเวลาที่เราอยู่ในครอบครัวของชาวพุทธนี่ เห็นพระเดินตามถนนหรือเห็นคนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเห็นพระอยู่ที่ไหนก็ตามไปกราบไปไหว้ นั่นความอ่อนน้อมถ่อมตนมันอยู่ในใจแล้วเป็นพุทธศาสนาโดยปริยาย เพราะในผืนแผ่นดินนี้นี่ พวกเธอเหยียบย่ำไปที่ใดก็ตามจุดไหนก็ตามสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแผ่นดินของพุทธศาสนา ไม่ใช่แผ่นดินของศาสนาอื่นนะ จำเสกกะโหลกด้วยเป็นอย่างนั้น หรือพระเจ้าตากสินเอาเลือดทาแผ่นดิน เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่สมณะโคดมพุทธเจ้าให้สมณชีพราหมณ์ได้ประพฤติปฏิบัติอยู่เย็นเป็นสุข โดยพระองค์เอาชีวิตเป็นประกัน ขนาดไหนนะ ที่พวกเรานี่มีความละอายไหมล่ะ บวชมาก็ต้องกราบต้องไหว้เนี่ยบวชมาก็ต้องกราบต้องไหว้ โอ้ก่อนที่จะเขามาใส่บาตรให้ ฉันนี่ก็ดูที่ลูกเขาทำงานขนาดไหน โอ้ตาหลับขับตานอน ตากแดดกำฝนผู้สารพัด กว่าที่จะได้เงินบาทเงินเบี้ย มาซื้อของใส่บาตร นู่น ระลึกให้มันเห็นที่เม็ดข้าวแต่ละเม็ด เขาหามาด้วยความลำบากยากเย็นถ้าเราไม่สามารถทรงมรรคทรงผลทรงธรรมทรงวินัยได้กี่ภพกี่ชาติที่เราจะไปเกิด ทดแทนบุญคุณ เมล็ดข้าวเขาล่ะ เห็นว่าเป็นควายเป็นคนใช้เขากี่ภพกี่ชาติ เอาเราพิจารณาดูดิ นี่ก็เรียกว่าลวงโลก เปรตในเป้ของพระเหลืองมันก็มีในพระสูตรนั่น โจรห้าประเภทก็มีแต่พวกนี้แหละพวกเรานี่แหละ เห็นไหมเนี่ยพระโมคคัลลานั่น เห็นเปรตลอยอยู่ในนภาอากาศไฟไหม้ผ้าเหลืองร้องโอดโอยโหยหวนอยู่นั่น เห็นไหมวิบากกรรมเนี่ย ก็เพราะว่า เขาไม่มีพระวินัยของพระเลย พอตายแล้ว นุ่นไปจมอยู่ในมหาเวจีนรกหนึ่งพุทธันดรแผ่นดินสูงขึ้น16 กิโล โดยวิบากกรรมตัวนั้นยังไม่สิ้นสุดก็ต้องเป็นเปรต ห่มผ้าเหลืองไฟไหม้ร้องโอดโอยโหยหวนอยู่ในนภาอากาศ โมคคัลลาเห็นก็เลยไปกราบพระบรมศาสดาสมณโคดมพุทธเจ้า กราบทูลเรื่องที่รู้ที่เห็นพุทธเจ้าก็ใช่แล้วใช่แล้วโมคคัลลาใช่แล้วนั่นแหละ เห็นไหมล่ะ เพราะวิบากกรรมอย่างนี้อย่างนี้เขาทำมาเขาไม่มีความเคารพ ในธรรมและวินัย คิดอยากทำแล้วก็ทำไปคิดอยากทำแล้วก็ทำไป คิดอยากขุดดินดาหญ้าคิดอยากจะใช้เงินอยากจะใช้ทองคิดอยากจะทำแล้วก็ทำไปโดยที่ไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดา ในธรรมในวินัยเมื่อเขาตายจากโลกมนุษย์จึงไปจมในมหาอเวจีนรกออกจากมหาอเวจีนรกด้วยเศษกรรมยังอยู่ จึงไปเป็นเปรต ให้รู้ว่าเขาเคยเป็นพระที่ผิดธรรมผิดวินัยมาก่อน ผ้าเหลืองก็จึงห่มไว้คลองไว้เหมือนพระเราแต่ไฟไหม้ร้องโอดโอยโหยหวน ทรมานที่สุดแต่ไม่ตาย เอาอีกหนึ่งพุทธันดรคือหมดสิ้น พุทธศาสนาเมื่อไหร่ จากการเป็นเปรตก็จะค่อยจางลงจางลงจางลง ถ้าเศษกรรมยังอยู่ ก็จะมาเป็นเปรตดิบ คือเป็นผีบ้า ไม่ใส่เสื้อผ้ากินขี้กินเยี่ยว หนุ่มพี่นาดูนะดูนะอันตรายที่สุดนะพวกเรา เฮ้ยแต่นี่พูดให้ฟังเฉยๆหรอกแต่พูดความจริงจะทำหรือไม่ทำสิทธิเสรีภาพของใครของมัน แต่ให้เข้าใจด้วยว่า ผืนแผ่นดินไทยนี้เป็นผืนแผ่นดินที่พระเจ้าตากสินมหาราช ถวายเป็นพุทธบูชาแด่สมณโคดมพุทธเจ้าทุกจุดทุกอนูทุกปรมาณูนี่เป็นของชาวพุทธเท่านั้น ไม่ใช่ของชาวอื่นนะ จึงเป็นสถานที่ที่อบอุ่นที่สุดนะ ผู้ที่ใฝ่ใจในบุญนี่ได้บุญอย่างเต็มไม่เต็มหน่วยลูกนี่ ที่อื่นไม่มีนะลูกนะประเทศอื่นไม่เหมือนประเทศไทยเรานะประเทศไทยเรานี่สวยสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดไปไหนมาไหนก็ชุ่มเย็นชุ่มเย็นชุ่มเย็นนี่พูดให้ฟัง